เสียทรง เพลงใหม่แบงค์ปรีติ feat ไทเทเมื่อเพื่อนซีกลับมาทำงานเพลงด้วยกันในรอบ สิบสี่ ปีจาก หลงเลย แบงค์ปรีติชวนสามหนุ่ม THAITANIUM คัน THAITANIUM เดอะบอยเวและ เอส ดี THAITANIUM ลุยปาร์ตี้กันอีกครั้งแต่สุดท้ายกับเสียทรง ให้กับสาวสวยสมัยนี้อย่างซิโรราบซึ่งได้ตัวแทนสาวไทยระดับนางงามและสาวญี่ปุ่น ชื่อดังร่วมแสดง เอ็ม วี ด้วย ที่สำคัญถ้า create content TikTok เด็ดโดนใจ ป่าแบงค์พร้อมโอน แบงค์เล่าว่า เมื่อก่อนเจอกันเกือบทุกวันออกไปซ่ากันตลอดเดี๋ยวนี้เหรอไม่มีแล้วภาพเหล่านั้น หัวเราะ มีแฟนมีครอบครัว อย่างเวก็มีลูกแล้วด้วย แต่อยู่ๆก็รู้สึกว่าเออเราควรจะมาปาร์ตี้กันหน่อยนะ เพราะมันก็ สิบสี่ ปีแล้วตั้งแต่ หลงเลย เลยโทรหาขันจำได้วันที่เริ่มคุยบังเอิญมาก วันที่ หก เดือน หก ปี หกหก พอดีเจอปุ๊บก็เริ่มลุยกันเลยไอเดียก็มาจากพวกเราทั้งสี่คนที่เมื่อก่อน เฟี้ยวฟ้าวแต่เดี๋ยวนี้อายุมากขึ้น เวลาเจอเด็กๆสาวๆใจถึงเข้าหาหน่อยก็เสียทรง แล้วใน เอ็ม วี ก็เปิดตัวแต่ละคนมาพร้อมรถเท่ๆแล้วก็ปาร์ตี้กันตามสไตล์ ซึ่งนอกจากน้องแนทอนิพรแล้วยังมีนางเอกอีกคนเป็นตัวละครลับที่ต้องดูให้จบ เพราะจะ hint ไปถึง เอ็ม วี เพลงต่อไปอันนี้ต้องไปดูกันเองใน เอ็ม วี ลูกผู้ชายเขารู้กันก็สนุกสนุกนะ อยากให้ enjoy กันปลายปี และก็มีกิจกรรม เสียทรง challenge มาให้ร่วมสนุกแค่ทำคลิปใช้แผ่นเสียงเพลงเสียทรงของแบงค์ ที อาร์ อี อี ที ไอ ใน TikTok จะร้องจะเต้นสร้างสรรค์คอนเทนต์กันให้เต็มที่แล้วติด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียทรง challenge ผู้โชคดีที่ได้รับการคัดเลือกอันดับที่หนึ่งจะได้เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท จำนวนหนึ่งรางวัลและเงินรางวัล สามพัน บาท สี่รางวัลเริ่ม create กันได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมและจะประกาศผลวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ส่งกันมาเยอะๆนะปรีติบารมีอนันต์ชื่อเล่นแบงค์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นนักร้องนำวงแคลชศึกษาจบจากโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว และระดับอุดมศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ แบงค์ยังได้รับการประกาศยกย่องจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ให้เป็นลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยจะเข้ารับพระราชทานรางวัลจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศในงาน วันแม่แห่งชาติ เมื่อวันที่ วันที่ สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แบงค์ได้รับแสดงละครเวทีเรื่อง หงส์เหนือมังกรเดอะมิวสิคัลเป็นครั้งแรกในการกำกับของถกลเกียรติ วีรวรรณโดยรับบทเป็นจางเหาหลังจากวงแคลชได้ประกาศยุบวงอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แบงค์ได้ออกผลงานเดี่ยวโดยใช้ชื่อเรียกตนเองว่าแบงค์ ซี เอ เครื่องหมายดอลลาร์ เอส ในเดือนกรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แคลชกลับมารวมตัวอีกครั้งอย่างเป็นทางการ หลังจากยุบวงในวันที่ สามสิบ เมษายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่